ไปค่ะพี่อ้วนไปโรงพยาบาลกัน แหมใส่แพมเพิร์สแล้วพิ้วเลยนะลูกไหนดูสิ โอ้ เดี๋ยวพาพี่ไปโรงพยาบาลก่อนนะ โก้ตัวเล็ก ไปเดินทางกัน วันนี้มาถึง 6:40 ได้คิวที่ 40 นะครับ คิวเวชระเบียน หวังว่าน่าจะได้คิวฝังเข็ม คิวไม่1ก็2นะ นี่นะครับนัดฝังเข็ม นัดฝังเข็มนะครับ งั้นลูกตื่นเต้นเหรอลูกโอ้ไม่ไปไม่ไปไม่ไป มาโรงพยาบาลอีกแล้วคุณพ่อพาหนูมาโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ
ได้คิวแรกนะครับ คุณหมอจะเริ่มเรียกตอน 8 โมง ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ก็ต้องจัดการเรื่องฉี่เรื่องอึของพี่อ้วนในตะกร้าให้เสร็จก่อน เพราะว่าเวลาเขาไปฝังเข็มต้องถอดแพมเพิร์สนะครับ โอ้เป็นแมวไฟฟ้าเลยลูก เขาก็นิ่งนะครับ แต่บางครั้งก็มีคลานหนีต้องคอยจับเขาไว้บางทีเข็มหลุด พอฝังเสร็จก็ จิ้มวิตามิน B หลายๆจุดกระจายกระจายไปนะครับ วันนั้นผมตัดแผ่นจิ๊กซอว์แล้วเหลือเป็นเศษให้เขาไว้เล่นนะครับ เขาพองก็จะห่วงมาก หลังๆพฤติกรรมก็ค่อยๆดีขึ้นนิดนึง ไม่ไล่ตบคนอื่น ทุกครั้งแล้วเริ่มแบบมีเว้นบ้างไปนั่งมองหน้ากันได้บ้างนะ
จ๋านะเขาพอง พี่หนูแสบลูกแสนแสบนะ โอ้โหมองลอดกันเหรอ เขาพองเขาไม่โอ้ สองคนยังกินอาหารซองกันอยู่เลย
ตอนนี้ยังไม่มีแผลเกิดนะครับ ก็เลยให้ออกมาคานเล่นของเขาปกติ แต่ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้มีแผลก็ยังไม่ปล่อยออกมานะ รอให้แผลหายก่อนแล้วค่อยปล่อยเขา รู้สึกแย่นะครับ แบบเราดูแลเขาดีไม่ดีพอ ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปแหละครับ เพราะเป็นแผลที่ก็น่ารักษาใช้เวลาพอสมควรนะ เขาก็ยิ่งอยากจะออกด้วยพี่อ้วนอ่ะ ดูสิ หน้าตาก็เหมือนแสนแสบ ตอนนี้ก็ ลองทายาดูเองก่อนนะครับ เพราะว่ามีหมอนัดคุณหมอวันที่ 22 แต่ถ้าเกิดมันดูไม่ไหว มันลามมันอะไรขึ้นก็คงต้องไปก่อนนัดแล้วครับ เพราะยังไงคุณหมอก็น่าจะให้เป็นยามาทาแล้วก็ให้ดูแลเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ต้องเร่งทำงานด้วย แล้วก็แผลมันยังไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้มีหลายจุดขนาดนั้นนะครับ แค่ว่าเริ่มเป็น